วันนี้มีนัดไปลง 8v2 กับกาลาเทียแต่ว่า กาลาเทียยังไม่มาเลยนะหายไปไหนกันนะ
สีแมรี่กาลาเทียคงมาไม่ได้แล้วนะจ๊ะเขาก็เลยส่งฉันมาแทน
อ้าวมาไม่ได้งั้นเหรอเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เมื่อเช้านี้เนี่ยเห็นว่าสะดุดยอดหญ้าก็เลยข้อเท้าพลิกต้องนั่งรถเข็นเลยนะสี
สีเธอรู้อยู่ใช่ไหมว่ากาลาเทียน่ะเขานั่งรถเข็นอยู่แล้วนะ บอกแล้วค่ะว่ามันไม่เนียนน่ะ <sighs> ทีหลังถ้าอยากจะไปลง 8v2 กับฉันก็ขอดีๆก็ได้นี่นา
ก็เรากลัวชวนไปแล้วแมรี่ปฏิเสธเรา
โอ้ยจะปฏิเสธก็เพราะหล่อนโกหกนั่นแหละอะอยากไปก็ไปมา
เดี๋ยวก่อนถ้าสอโคโอ้ยแย่แล้วนี่ก็รีบไปจ้าเลยยังไม่ทันได้ตักเข้าโฆษณาเลยอ่ะงั้นป๊อปแป๊ะตักเข้าให้เองเลยละกันช่วงสตาเดอแนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมายการันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คนว้ายไม่น่าเชื่อคลิกเลยตอนนี้ที่ cleverpaygame.com เติมเกม Identity V เพียงใช้แค่ UID เท่านั้นพร้อมกับคุ้ม 3 ต่อนั่นก็คือส่วนลดจัดเต็มได้รับ Clever Coin ทุกๆยอด 100 บาทและสามารถนำโค้ด stardewtoon ไปใช้ตอนชำระเงินก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีกต่างหาก
เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่ Clever Pay เท่านั้น
โอ้ยไม่น่าเชื่ออย่างนี้ต้องเติมแล้วกี้ อย่าลืมมาเติมแล้วก็ใช้โค้ดของเด๋อกันเยอะๆนะคะ แล้วเราก็มาไงทุกคนในโหมด 8v2 กับ skin ระดับ SS ของแมรี่ครั้งแรก ฝั่งโต๊ะเซอร์ก็มี skin ทองตัวใหม่เหมือนกันว่ะมาละเริ่มเลยเอาให้เกมค้างเกมระเบิดกันไปข้างแมตช์นี้นะถ้าไม่มีคนหลุดไม่ใช่เกมไอเดน
A few minutes later.
อ้าวแล้วโหลดเข้า map มาเป็นที่เรียบร้อยกับ map
สวนสนุกทานแสงจันทร์
อ้าวตกลงที่จะพากเสียงฉันหรือว่าเล่นเฉยๆเนี่ยฮะ
เอาอะไรอะคุณยายพาคุณย่าทั้งเกมหนูก็ไม่ไหวนะเอาล่ะไหนดูซิเซอร์เห็นแวบๆอยู่แถวนู้นไง เมื่อกี้ใครแวบๆว่าแกเสื้อขาวๆขอส่องกระจกดูหน่อยอ้าวอยู่ตรงนี้กันตั้งหลายคน
หลายคนเท่ากับ2คน
แล้วจั่วหัวได้เป็นคาวบอยมาเฉยเลยแกเฮ้ยพี่คาวบอยจะวิ่งหนีหนูไปไหนอะกลับมาก่อนดี ไหนๆก็เสียแผลแรกแล้วหนูขอแผล2กับแผล3ต่อเลยได้ไหมพี่ เอาแล้วจะมาโดดหน้าต่างหนีหนูทำไมอะมีสปินเหรอโอ้ยอันนี้ก็โดดเป็นกระต่ายเลยหยุดโดดสักทีค่ะพี่หนูเวียนหัวหนูเวียนเอาทำไมโดดข้ามหัวข้ามหางผู้ใหญ่กันอย่างนี้ล่ะคะเรียบร้อย เธอเริ่มต้นเกมแบบนี้ถือว่าเป็นลางที่ดีนะคะทุกคนปาพี่ไปนั่งเก้าอี้กันดีกว่าค่ะ ไอ้นี่ก็เกินไปไอ้นี่ก็เกินไปเฮ้ยรันเจอบ้างยังอุ้ย
อุ้ยพี่อะไรพี่เกิดอะไรขึ้นน้องเจออยู่ได้แล้วสวนแร่
เขาเทอร์เลอร์แล้วเขากดติ๊กเกอร์แก้เขิน
ใครขบอยนะ
ไปกับพี่นั่งเก้าอี้เป็นคนแรกของแมตช์นี้กันไปเลยอะ นั่นเนียนเหรอคะนะนั่นเขาเรียกว่าเนียนเหรอคะนะต่อหน้าต่อตาเกินไปนะเราอะ ย่อได้ไม่ได้แปลว่ามองไม่เห็นนะพี่โอ้โหการที่คุณพี่ทำแบบนี้การที่คุณพี่ทำแบบนี้โดนไปอีกแผลหนึ่งกลับมาก่อนกับพี่โลภแล้วค่ะตอนที่สตาร์เดอโลภอยากได้อีกแผลหนึ่งคาร์บอยตอนนี้เหลืออีก20วิทันทันทันยังไงก็ทันเพราะว่าตอนนี้เรามีบิงยังไงแล้ว เอาว่ะแมตช์นี้แมรี่มือขึ้นว่ะแกอ้าวไปกันเลยค่ะทุกคนศพที่2 let's go ลงห้องวีเลยค่ะ เก้าอี้ห้องวีข้างล่างนี่ว่าให้ลึกคงเดียวไม่แบ่งใครเลยนะเอานั่งลงไปเลยอาตีโอเคต่อไปก็โอ้โหกลับไปหาคาวบอยทันไหมวะแก1วิแล้วอ้าวตอนนี้ช่วยได้แล้วแล้วมีคนไปช่วยด้วยห้ามช่วยนะคะเขตปลอดคนช่วย
อ้าวตรงนี้สีก็ไล่อยู่เหมือนกันเหรอเนี่ย
แมรี่มันจะโดดสไลเดอร์ช่วยเราก่อน
อ้าวได้เลยสีนี่แน่
สีขอบคุณมากเลยจ้ะแมรี่
ก็แค่เดินผ่านมาก็เลยแวะช่วยแค่นั้นหรอกนะ
ใช่แล้วค่ะทุกคนก็เมื่อกี้เซอร์มันโดดลงมาหาขนาดนั้นไม่ให้แวะตีก็คงจะไม่ดีหรอกใช่ไหม เอาล่ะรายนี้ก็เรียบร้อยนะคะลงไปทั้งเฟส2แน่นอนอ่ะไปเลยพี่คาบอย ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยนั่งกลางสะพานเลยแล้วกันนะคะพี่คะอ่ะไป แล้วนักสำรวจที่อยู่ห้องวีก็อ้าวกรงหายไปแล้วนี่นา ใครจะเข้าไปช่วยก็ช่างอ่ะขอเฝ้าคาบอยแล้วกันนะ
A few minutes later.
เฮ้ยถามจริงไม่มีใครมาช่วยกันบ้างเลยเหรอ อะไรของตี้นี่เนี่ยแกเขาไม่ช่วยเหลือกันเลยว่ะตี้ introvert เหรอไม่มาช่วยกันก็ดีไปซื้อของหน่อยละกัน คิวเอาเป็นเพิ่มความเร็วก่อนอ้าวพอซื้อน้ำยาเพิ่มความเร็วเสร็จเนี่ยนักสำรวจก็ตุยเลยแล้วตรงนั้นสีจับไปนั่งไว้สนะมาสีเดี๋ยวเราเฝ้าให้นั่นไงว่าแล้วเชียวมันต้องมีคนมามานี่เลย อ้าวเอ๊ะเธอกดกลับน้ำหอมมาทำไมเรายังไม่ได้ตีเลยอันนี้สิตีจริง ถ้าไม่ตบไม่ตีให้ได้สักแผลสองแผลพวกนี้นี่คือไม่กลัว hunter กันจริงๆเลยนะคะ อ่ะนั่นไงยังพูดไม่ทันขาดคำมันมาอีกแล้วแล้วพี่จะรีบมาปาแม่เหล็กอะไรเบอร์นั้นล่ะคะเพื่อนพี่ก็ได้นั่งเหมือนเดิมโอ๊ยโอ้โหแต่ไหนๆก็ขนาดนี้แล้วพี่มันกดน้ำหอมเว้ยไปจะช่วยก็รีบช่วยเลยนะ ก็แค่นั้นแหละปาคุณหมอนั่งต่อไปก็บินแล้วใช่ไหมเราน่ะต่อไปก็บินแล้วใช่ไหม โอเคเลิศอ้าวแล้วยังเหลือแม่เหล็กอยู่อีกแล้วเนี่ย <laughs> ของเล่นมันเยอะกันจริงๆเลยพวกนี้มันเยอะจริงๆเฮ้ยต้องให้ได้ใช้กำลังมัวแต่มาช่วยกันขนาดเนี้ยเครื่องไม่มีใครปั่นเลยเห็นไหมน่ะ เอาไปค่ะคุณหมอตัดออกจากเกมไปอีก1คนโอเคตอนนี้ขิดไปแล้วนะคะ3คนแล้วเมื่อกี้ไอพี่สอดมันวิ่งไปไหนวะ
A few minutes later.
เฮ้ยแล้วตรงนี้ทำอะไรกันนะขอเราจอยด้วยหน่อยได้มุ้ยตรงนี้มี2ตัวเหรออ้าวเด็กตกหลังเพื่อนแล้วมานี่เลยเด็กจะไปไหนอ้าวขึ้นไปข้างบนแบบนี้หมุนกระจกดักสักหนึ่งว่าแต่เราเดียเหลือฮิตเดียวนี่นะไอเด็กน้อยนี่เรียบร้อยเอาล่ะเป็นเด็กเป็นเล็กเนี่ยอย่าวิ่งข้ามหัวข้ามหางผู้ใหญ่นะคะไปค่ะไปนั่งเก้าอี้ดีๆดีกว่าอ้าวเก้าอี้ข้างล่างสีจองไปแล้วงั้นก็ไปเก้าอี้แถวละครสัตว์แล้วกันนะลูกเฮ้ยแล้วก็ไม่ต้องดิ้นดิ้นไปก็เท่านั้นดิ้นไปก็ไม่รอดหรอกเรียบร้อย อ้าวสีพุ่งไปนู่นแล้วตรงนั้นมีคนเหรอวะแกก่อนหน้านี้ไม่ได้เช็คอ่ะอ้าวมีคนจริงด้วยไอเด็กผีโอ้โหมาวิ่งตัดหน้ากล้องขนาดนี้เองก็กล้าเกินความหน้าด้านหน้าทนนี้ท่านได้แต่ใดมา คุณย่าแมรี่นั่นหนาท่านให้โอ้ย โอ้ดีว่ะไอเด็กนี่เจ้าบทเจ้ากลอนซะด้วยนะเราอะแต่ว่าเหลือแค่ฮิตสุดท้ายแล้วไปไม่รอดหรอกนะลูกไปไม่รอดหรอกตีแน่ อ้าวเมื่อกี้ไอเด็กน้อยอีกคนมันตายแล้วเหรอวะเอาเหรอก่อนหน้านี้คิวไม่ได้สังเกตอะแวะซื้อของสักหน่อยละกันตังมี 9,000 ไม่ได้ทำอะไรเลยอะแม่ ซื้อน้ำยาเพิ่มพลังน้ำยาฟื้นฟูแล้วก็โคลนสักหน่อย อะไปเปลี่ยนเป็นลูกตาแล้วก็วางซะตอนนี้ก็เหลือนักสำรวจแร่คนเดียวแล้วสินะ แล้วมันไปไหนกันนะเนี่ย เดี๋ยววางลูกตาตรงนี้ด้วยละกันเผื่อมันเดินผ่านมาอะ ส่วนตรงนี้ก็ไม่มีหูขึ้นเลยอ้าวตุยไปแล้ว งั้นฝั่งนู้นเราเป็นยังไงบ้างไหนหมุนกระจกหาเซอร์ดูสิอ้าวไม่เจอใครเลยมันก็ว้าไปเลยแล้วกันอ้าวตรงนี้หูขึ้นด้วยอะ ไปไหนแล้ววะอะ อ้าวสวัสดีค่ะพี่
อ้าวเจอแล้วเหรอ
รัน
อะ
<laughs> รันทำไงดีเขานอนอ่อยพี่อ่ะ
ว่า เจอแล้วเหรอพี่เอ้ยสาวน้อยลุกแป๊บนึงพี่นี่
<laughs> ทำไง รัน
ฮะ
<laughs> เขานอนอ่อยพี่ทำไงดีอะผู้ชายนอนอ่อยอะ
ยังไง โอ้พี่อยู่ไหน
<laughs> ฮะ
พี่อยู่ไหน
พี่อยู่ด่านที่สองอะรันอะ
แป๊บแป๊บไหนผู้ชาย
เขานอนอ่อยพี่ใหญ่เลยรัน
ขอไปดูหน้าค้าตาเขาก่อน
เนี่ยมาดูดิ
หน้าตาเขาเป็นไง
มาดูดิมาดูดิ
เดี๋ยวพี่
มาดูโอ้ยจริตจะก้าน
พุ่งก่อน ยังไงยังไงไหน
จะมากี่โมง จะมากี่โมง
เดี๋ยวพี่อยู่ไหนนะ
เร็วเขามุดกระโปรงไปแล้วเนี่ยตรงสถานีสอง
พี่ ยัง เหรอแล้วนี่สอง
เขามุดกระโปรงไปแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมไอ้รันทางนี้ทางนี้
ไหนวะ ไหนวะ อ่ะอ๋อ
ทางนี้ดูดิเอาไงดีอะปล่อยไหม
โอ้มาแล้ว พี่ พี่ใจอ่อนเหรอ
คือปล่อยไหมอะคือแบบอุ๊ยเขานอนอ่อยเลยนะไม่ปล่อยไม่ปล่อยได้หรอ
ไม่เห็นหรอกว่าเป็นผู้ชายอ่ะ
อุ้ยรันอย่าอุ้ยเกือบ <laughs> ฉันนึกว่าเธอจะตี <laughs> ปล่อยเหอะปล่อยเหอะไปไปปล่อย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 
ยัง
ไอสาวน้อยอยู่ไหนอะรันไปตีทิ้งไว้ตรงไหนอะ
ชั้นสามพี่
ฮะ
ชั้นสาม
ชั้นสามเหรอไปเอามันมาไปหามัน
A few minutes later.
แล้วในจังหวะที่รันเนี่ยกำลังไปหาเด็กน้อยอยู่นะคะทุกคนคิวก็พาพี่สวนนะคะเดินหาหลุมอยู่เดินหาจนกระทั่งคิวนึกได้ว่าอ้าวหลุมยังไม่เกิดนี่หว่า เอ้าแล้วเด็กน้อยมันหายไปจริงจังนะเนี่ยหาไม่เจออะไอเด็กลูกคลานหนีไปไหนแล้ววะโอ้โหถ้าจะบอกว่ามันคลานหนีมันก็ไกลเกินไปนะเนี่ยหาไม่เจอเลย ร้านเจอยังเนี่ย
พี่ น้องมีข่าวร้ายอะ
ว่า
น้องไม่ได้เอากวางมา
ฮะ อะไรคือไม่ได้เอากวาง
ไม่ได้เอาเปิร์กกวางมา
อะ
ไม่เห็นคนล้มพี่แล้วเขาหายไปไหนไม่รู้ช่วยด้วย
เอ้าแล้วมันตายจริงเนี่ยพี่ก็วนหาเหมือนกันก่อนนะเนี่ยหาไม่เจอแน่ใจนะว่าชั้น3อะไอเด็กน้อย ไอเด็กไม่ไอเด็กไก่จิกเด็กตายไก่จิกเด็กตายเด็กตายมันปากคองไอเด็ก
พี่
<laughs>
ลาก่อน
เอาไปกับพี่ก็เหลือแค่เรา 2-3 คนแล้วนะคะรีบปัดรีบออกพี่เอ้ยโอ้โหแล้วก่อนหน้านี้คิวก็โง่หาหลุมตั้งนานลืมดูไปว่าเครื่องมันยังมี5เครื่องอยู่เลยเอ้าอันนี้ก็ skill check พลาดจังเนี่ยฮะ
เดี๋ยวปั่นเดี๋ยวแตกแบบเนี้ยเมื่อไหร่จะได้ออกกันเนี่ยฮะ อย่าบ่นเลยครับคุณย่าผมก็พยายามอยู่เนี่ย
สีโทษทีนะคะพี่สอนช่วงนี้แมรี่เป็นเมนนะคะจะน้อยง่ายหน่อย
ฆ่ามันเลยได้ไหม
ใจเย็นเถอะ
A few minutes later.
ปั่นเสร็จสักทีไปค่ะพี่สอนหลุมอยู่นี่ค่ะพี่ จริงๆแล้วเนี่ยอยากปล่อยไอ้เด็กน้อยด้วยนะไม่น่าเลยคลานหนีแม่ทำไมก็ไม่รู้อะถ้าหนูไม่คลานหนีนะป่านนี้ได้ลงท่อกับพี่สอนไปแล้วยืนไว้อะไรให้เด็กน้อย2 วิ อ่ะส่วนพี่สอนเนี่ยก็ไปได้แล้วค่ะพี่ไม่ใช่อะไรนะตอนนี้เหนื่อยแล้วว่าเมื่อไหร่จะไปสักทีวะเนี่ยฮะสีเขาลงท่อไปแล้วใจเย็นๆจ้า อ้าวลงไปตอนไหนวะ
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ